จากปากบอย ปกรณ์ เผยสาเหตุหน่องธนาร้องไห้กลางวงสัมภาษณ์เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ถูกพูดถึงอย่างมากในตอนนี้สำหรับประเด็นของหน่องธนาฉัตรบริรักษ์หลังจากมีคลิปที่หนุ่มหน่องหันหลังให้กับวงสื่อสัมภาษณ์เรื่องบวชพบว่าเขาร้องไห้หลังจากที่นักข่าวถามนอนนอนคิดอยู่แล้วอยากบวชแล้วหัวเราะงานนี้ชาวเน็ตเรียกร้องถามหาจรรยาบรรณสื่อมวลชนกันอย่างมากล่าสุดทางด้าน Workpoint ได้โทรศัพท์สายตรงถึงนักข่าวสถานีโทรทัศน์แห่งหนึ่งที่เป็นผู้ถามคำถามสุดท้ายก่อนที่หน่องจะปล่อยโฮเจ้าตัวเปิดใจดังนี้เป็นเพราะซาบซึ้งที่จะได้ทำเพื่อแม่และครอบครัวไม่เกี่ยวกับนักข่าวถามจี้ใดๆเลยซึ่งตัวน้องเองก็ฝากเป็นข้อความขอโทษนักข่าวที่ทำให้คนเข้าใจผิดในครั้งนี้ด้วยในขณะที่พี่ชายบอย ปกรณ์ได้เปิดใจผ่านสื่อว่าความจริงไม่มีอะไรเลยที่ผมรู้เขาเครียดเรื่องงานด้วยเขามีหลายอย่างที่เคลียร์ไม่ทันตอนนี้เขาคงมีอะไรที่อยู่ในใจที่แบบอึดอัดอึดอัดบางทีเราก็ไม่ได้รู้เรื่องเขาทั้งหมดประกอบกับเขาจะบวชแล้วเขากลัวเคลียร์ทุกอย่างของเขาไม่ทันแค่นั้นเองส่วนประเด็นนักข่าวที่ถามนั้นรักกันเหมือนเดิมไหมบอยตอบว่าไม่มีอะไรเลยกับพี่นักข่าวก็โทรมาคุยกับหน่องแบบว่าขอโทษอะไรเรียบร้อยหน่องก็บอกว่าไม่เป็นไรเคลียร์กันเรียบร้อยไม่ได้ติดใจอะไรอยากขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกคนที่เป็นห่วงความรู้สึกของน้องแต่น้องไม่เป็นอะไรก็เครียดบ้างเล็กน้อยแต่ก็ขอบคุณที่เป็นห่วงน้อง